ถ้าแรกว่าเรื่องตีมาตีไปของป๋าในป๋าสัมผัสหลายๆรายการที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มเข้าวงการจนมาถึงตอนนี้นับเวลาแล้วการรอยว่าปีทั้งหมดที่ป๋าได้ร่วมงานทางด้านไส้นี้มา
รอยว่าพี่รวมโปกับปอเท้ามึงกันเหยียดทอง ตาย่ายจะมาแรกรอยว่าพี่มึงเล่นเล่นเลยนั้น
อ๋อ อ๋อครับ
ป๋าเข้าวงการ31 ปี
อ๋อครับเรื่องราวเก่าๆของป๋านี่ที่ว่าผมเคยรู้เคยทราบมาจากปากป๋าเองหรือว่าจากคนรอบข้างป๋านี่มันเป็นเรื่องราวที่ผ่านความลำบากผ่านเรื่องราวบูเรื่องราวเสี่ยงตายเรื่องราวไรต่อไรเรื่องราวซึ่งผมอยากให้ป๋าเล่าเรื่องพวกนี้กับจีแช่
อันดับแรกอะลูกอันดับแรกเลยคนที่จะยืนในถนนสายบันเทิงได้เนี่ยลูกยืนในนักร้องนะในถนนสายหนังเพลงเนี่ย
นะครับ ครับ ครับ ครับ
สายศิลปินเนี่ยลูก อันดับแรกป๋าหวามันต้องสู้กับตัวเองให้ชนะก่อน
ครับ
สู้กับตัวเองให้ชนะตรงนี้คือสู้ยังไงล่ะลูก ก็คือ เราต้องเข้าใจตัวเราต้องเข้าใจบริบทตัวเราว่า เรา ทำอยู่ในสถานะอะไร
ครับ
ฐานะศิลปินเมื่อเพลงมันเกิดขึ้นมาหนึ่งเพลงคุณจะต้องทำยังไงรักษาแชมป์อยู่ให้ได้
ครับ
ต้องหาเพลงแนวไหนอีก ต้องคิดทางตลอดเวลาว่าเพลงมันไปทางนี้เพลงแบบนี้คนชอบเพลงแบบนี้คนไม่ชอบเล่นแบบนี้คนชอบเล่นแบบนี้คนไม่ชอบนั่นคือการศึกษาในเรื่องของความเป็นตัวของตัวเองแต่ในขณะเดียวกันลูกรู้ไหมว่า
ครับ
เรามีคู่แข่งอีก
ครับ
เราต้องศึกษาคู่แข่งอีกว่าคนนี้เขาออกเพลงอะไรคนนี้เขาออกเพลงอะไรบริษัทนี้เขาทำเพลงอะไรบริษัทนี้เขาเชียร์เพลงยังไงบริษัทนี้เขาจ้างเปิดวิทยุแบบไหนบริษัทนี้เขาทำสปอตยังไงเขาร้องเพลงออกหน้าเวทีชุดโชว์เขาเป็นยังไงเห็นไหมลูก เราต้องศึกษาคนอื่นอีก
ครับ ครับ
เมื่อศึกษาคนอื่นอีกแล้วเราจะสู้คนอื่นเขาได้โดยอย่างไรโดยที่เราไม่ได้ไปรังแกเขา
ครับ
เราจะสู้เขาได้อย่างไรโดยเอาความสามารถของเราที่มีมาสู้ นั่นก็คือหมายความว่าถ้าเกิดเขาวิ่งในระยะทาง90เมตรต่อกิโลเราต้องวิ่งยังไงให้ได้120เมตรต่อกิโลแต่ต้องไม่เป็นถนนเส้นเดียวกันนะลูก
ครับ
มันต้องเป็นถนนคนละเส้น มันต้องเป็นวิธีทางอีกคนละแบบ
ครับ
ทำอย่างไรให้คนที่นั่งอยู่หน้าเวทีหรือทำอย่างไรให้คนที่บริโภคเพลงเรา มีความสุขที่สุด
ครับ
นี่คือแค่เพียงช้อยแรกก่อนนะลูก
ครับ
คือการเอาอยู่เนี่ยช้อยแรก
ครับ
ช้อยที่สองการวางตัว ซึ่งป๋าว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดของศิลปิน ปัจจุบันป๋าไม่รู้ เพราะว่าปัจจุบันมันมาง่ายมันไปง่าย
ครับ
ปัจจุบันนี้ บางคนขอโทษ อัดเพลง หนึ่งเพลงวันนี้ วันพรุ่งนี้เป็นดาวได้เลย
อืมครับจริงๆครับยุคนี้
เพราะว่าคืนนี้โซเชียลมันถล่มทลายแล้ว
ครับ
แต่เด็กทุกคนจะไม่ได้รับรู้เลยว่าการเอาแผ่นเสียงไปแจกทางสถานีวิทยุกว่าจะอัดเพลงกว่าจะเอามือไปยกมือไหว้นักจัดรายการทั่วทั้งประเทศให้เปิดเพลงพร้อมกันทั้งประเทศแล้วกว่าจะได้รับประชามติ ฉันทามติจากประชาชนโดยพร้อมกัน มันไม่ได้ง่ายเหมือนทุกคนมีโทรศัพท์อยู่ในมือไงลูก
อาครับใช่ๆ
มันยาก มันเหนื่อยกว่าป๋าจะเอาเพลงไปแจกสถานีวิทยุ ทั้งหมด ทั่วประเทศไทยป๋าต้องใช้เวลาถึง3 เดือน ในขณะที่คนสามารถกดลิงก์ลงไปปั้งในเวลาเนี้ย1
อืม
วินาทีคนรับฟังกันได้ทั่วโลกด้วยลูก
ครับใช่ๆครับ
เนี่ย ความเหนื่อยยากและความอดทนของคนทำงานไม่เท่ากันแล้วเพราะฉะนั้นชื่อเสียงเวลาได้มาของคนที่เหนื่อยยากกับชื่อเสียงที่ได้มาวันนี้พรุ่งนี้ได้เนี่ย ความอดทนไม่เท่ากัน และความเย่อหยิ่งจองหองของศิลปินเลยไม่เท่ากันลูก
อา ครับ
ป๋าขออนุญาตพูดคำนี้นะเพราะบางคนไม่รู้จักว่า
ครับ
เข้าใจว่า เฮ้ยตัวเองดัง
อาครับ
ห้ามอะไรก็ไม่ฟังพูดอะไรก็ไม่เชื่อ
ครับ
คือถือว่าตัวเองเก่งถือว่าตัวเองดีแล้ว
ครับ
แต่ท้ายที่สุด เราเกิดกับโซเชียลเราก็ดับกับโซเชียล
ครับใช่
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะลูก
ๆครับ
อันนี้ป๋าพูดแล้วป๋าบอกกับเด็กๆรุ่นหลังไว้ด้วยแต่ป๋ากำลังจะบอกว่าตัวเองอ่ะมันลำบากมันเหนื่อย กว่ามันจะได้งานกว่ามันจะทำอะไรออกมาแต่ละชิ้นแต่ละอันป๋าเล่าให้ฟังว่าขนาดวิทยุน่ะป๋าต้องใช้เวลาตั้ง3
ครับ
เดือนลูกกว่าจะได้
ครับ
ทีนี้ เมื่อได้ตรงนั้นแล้ว ความเป็นอยู่ของศิลปินในยุคก่อนกับความเป็นอยู่ของศิลปินในยุคปัจจุบันเนี่ยมันยากง่ายแตกต่างกันตรงที่เมื่อก่อนนักข่าว มีกล้อง ถ่ายรูป
ครับ
แล้วก็มีปากกาเขียนข่าวอยู่แค่ไม่กี่สำนัก
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้นักข่าวอ่ะมีอยู่ในมือถือของทุกคน
อา
ทุกคนเป็นนักข่าวได้ทุกคนสามารถโพสต์ด่าใครก็ได้ว่าใครก็ได้เอาอะไรยังไงก็ได้
ใช่ ครับ
ซึ่งมันต่างกับยุคป๋า
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นจุดข้อด้อยข้อเสียอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
แต่ท้ายที่สุดแล้วความแข็งแกร่ง มันก็คือความอดทนที่ตกผลึกแล้วลูก
ครับ
เพราะนั้นป๋าเป็นคนที่มองเห็นคุณค่าของคนที่ดูคนที่เสพ
ครับ
งานของเราเป็นสิ่งสำคัญที่สุดถามว่าทำไมป๋าถึงดุถามว่าทำไมป๋าถึงพิถีพิถันเหลือเกินในการจะทำโชว์ออกมาแต่ละครั้งทำไมต้องด่าทำไมต้องห้ามทำไมต้องว่า
ครับ
เพราะถ้าไม่ใช้วิธีการแบบนี้ ทุกคนทำงานเช้าชามเย็นชาม ซ้อมก็ได้ไม่ซ้อมก็ได้แต่สำหรับป๋าถือว่าเรื่องการซ้อมเป็นเรื่องใหญ่สุดลูก
ครับ
ความพร้อมเพรียงเป็นเรื่องใหญ่สุดลูก
ครับ
นักดนตรีนักร้องแดนเซอร์ ทีมงานทั้งหมดต้องเป็นทีมเวิร์กต้องทำงานมองตากันรู้เรื่องเหมือนทีมฟุตบอลหนึ่งทีมลูก
ครับ
ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญถามว่าเวลานั้นถ้าเกิดว่า เรามองตากันไม่รู้ใจเนี่ยหัวใจคนมันไม่ประสานสัมพันธ์กันทั้งองค์กรเนี่ยลูกมันไม่สามารถสร้างความสุข ให้คนเป็นหมื่นเป็นแสนคนที่ดูป๋าแต่ในคืน ดูได้และเข้าใจได้
ครับ
แล้วก็สามารถ มีความสุขพร้อมกันได้ มันต้องถามอย่างนี้เวลาลูกเล่นหนังตะลุงเหมือนกันลูกเวลาลูกเล่นนั่งเหมือนกันลูก
ครับ ครับ
เล่นนั่งจบตูมปุ๊บเนี่ยลูกต้องหนังทบทวนทั้งหมดลูกเด็กเดี๋ยวใจว่าที่เล่นไปเนี่ย คนดูได้ไร สองคนดูชอบสักขนาดไหน แล้วก็ซ้ำต้องตั้ง limit ให้กับตัวเองไว้ว่าเอ๊ะ ถ้าเป็นเรา หนังเล่นขนาดนี้แล้วมาเล่นใกล้ๆขนาดนี้เราจะไปดูไหมต่อไปรอบที่สอง
อ่า ครับ
นี่คือสิ่งที่ลูกต้องคิดมันดิป๋าเคยซ่อนไว้
ครับ
เพราะอะไร เพราะถ้าวันนี้ลูกเล่นไปแล้วแล้วก็มันไม่น่าสนใจได้เลยไม่น่าอะไรเลยลูกงานต่อไปลูกก็จะไม่ได้และคนรอบข้างในแอเรียหมู่บ้านนั้นตำบลนั้นจังหวัดนั้น ก็ต่อเช้านั่งออนเล่นแถวนี้กูก็ไม่ไปตามเลย
อ่าใช่ใช่
เพราะกูเล่อะไรคืนเหมือนไม่ได้ทราบเลย
ครับ
นี่ต่างหาก
ครับ
ที่ป๋าเป็นคนที่แบบ ทำไมแถวต้องตรงทำไมชุดต้องสวย ทำไมหน้าผมต้องเนี้ยบทำไมแสงต้องดี คนดูศรีวิชัยโชว์ทุกวันไม่เคยมีใครผิดหวังแม้แต่เพียงครั้งเดียวป๋าเชื่อว่าแบบนั้น
ครับ
สนุกมากสนุกร้อย และประการต่อมาลูก ความรู้สึกของป๋านะ ทุกคนที่มาหน้าเวทีต้องเป็นญาติเราทั้งหมดเลย ต้องเป็นญาติเราทั้งหมดเลย ญาติเราที่พร้อมที่จะให้อภัยเราในทุกๆเรื่องวันนี้เล่นไม่ดีเล่นไม่สนุกเลย เล่นไม่สนุกเล่นไม่ ขอให้บอกเรา
ครับ
ขอให้บอกเรา เราจะได้ปรับ เราจะได้หาวิธีการ คิดใหม่ ทำใหม่ อย่าลืมนะลูกการปรุงอาหารหนึ่งหม้อ ป๋าพูดเสมอ ทำแกงทำต้มยำหนึ่งหม้อนะลูก
ครับ
มันไม่สามารถทำให้คนทุกคนชอบเราได้ ทุกคนถูกไหมลูกเพราะบางคนชอบเปรี้ยวชอบหวานชอบเค็มชอบแป๊ด
ใช่ครับ ครับ
แต่อย่างน้อยที่สุดให้คนชอบให้มากที่สุด ใครชอบเปรี้ยวมากเราค่อยเพิ่มเปรี้ยวให้เขา
อืม
ใครชอบเค็มมากค่อยเพิ่มเค็มให้เขา
ครับ
แต่ท้ายที่สุดแล้วต้องเอาหัวใจทำงาน ต้องเอาหัวใจทำงานและต้องเอาความ ศรัทธาของประชาชนมาเป็นที่ตั้งในการทำงาน
อ่าครับ
อย่าล้อเล่นกับความศรัทธาของประชาชนอย่าล้อเล่นกับความรู้สึกของคนดู
ครับ
ป๋าทื่อตลอด กลัวเครียดไปแล้วหรอกเล่นเรื่องเงินว่า
ครับ ผมว่างหมดเลยป่าวะ คอมเมนต์เร็วผมมีแล้วนูว่าปีนี้ผมเรียบร้อยผิดปกติว่ะ
คือ
เดี๋ยวต่อไปนี่ป่าเล่นจ้าราอยู่
ไม่ป๋ากระยัก ป๋ากระยักแล่งให้ทุกคนได้ฟังว่าชีวิตเวลามันจะสำเร็จเนี่ยลูกมัน
<laughs> อ่า ครับ
ไม่ได้ถูกเบอร์ลูก
ครับใช่ใช่ครับป่า
มันต้องสำเร็จอยู่บนความอยู่บนตังอยู่บนอะไรก็เรียก เดี๋ยวมาเป็นตรงนี้แทรกมันจะอะไรไม่สะท้อน
อ๋อครับครับครับ ใส่ปลาตุ้งช่วยปลาตุ้งสามารถเข้าไปซื้อได้นะครับที่จ่าเอกเซเว่นมิกนะครับ โฆษณาให้ก่อน
เพราะว่าการทำงานของคนแต่ละคนนะป๋าเชื่อว่าทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันก็คือความสำเร็จลูกแต่ว่าวิธีการเดินไปหาความสำเร็จอ่ะเส้นทางมันไม่เท่ากันลูก
ครับ ครับใช่ใช่ครับ
ไม่เท่ากัน
หลายคนต้องพยายาม
ป๋าในมุมที่เป็นป๋าแบบนี้ในมุมเรือกูลุย
ครับ
ในมุมถ้าลุยก็ลุย
ครับแอน ผมรู้อยู่มั่งครับ
แต่ว่า
อ่า
ป๋ายกตัวอย่างวันก่อนว่า
ครับ
มีสมัยหนึ่งท่ามล่วงไกลได้เลยถ้าเธอได้แลกกับล่วงไกล
ครับ
ป๋า มีคนโทรมาบอกว่าเนี่ยตี 5แล้วเห็นล่วงไกลหนังกินอยู่ร้านข้าวต้ม เมากันทั้งวงเลย
อ่า อืมครับ
กูตัวรับเลยล่วงไกลขึ้นบางเทป พี่มีตัวอะไรมึงมาก่อน
อ่า ครับ
พอบินขึ้นไปกรุงเทพ ไปถึงปั๊บ ป๋าหนังอยู่บนโซฟาบอกมึงไม่มีสิทธิ์หนังโซฟาละเมอกูนะลงไกล หนังข้างหลัง
อ่าครับ
มันนาเสียเลย ไม่รู้ไหวเลย
อ่า ครับ
มึงไม่มีสิทธิ์หนังโซฟาพร้อมกับกูหนังข้างหลัง
ครับ
ซึ่งก็เลยถามมันว่าถือเสียงปาดยาได้นี่มันยากขนาดไหนลงไกล กูมดตังมาเท่าได้เลยนี่ว่างแต่กูสร้างมึงขึ้นมาได้นี่
ครับ
กูมดไปเท่าได้
อ่าครับ
กูเหนื่อยเท่าได้เลย ไปได้ครับพี่และคืนมึงนอนป่าได้กัน
ครับ
ผมนอนตี 5ตี 6กันแล้วครับตี 5ตี 6ตี 4ตี 5ตี 3ตี 4มึงยังอยู่หลังข้าวต้มกันจะไม่ได้คืนครับมึงกินเหล้ากันจะไม่ได้คืนครับ เมาทั้งวงใช่ไหมครับ มันยอมรับ
ครับ
ในไกลหรอก มัน ไม่มีใครอยากเห็นศิลปินเราเป็นพันเนียว
อ่าครับ
แต่ถ้าว่าศิลปินเป็นมนุษย์ไหมก็เป็นมนุษย์
ครับ
มีรักมีโลภมีโกรธมีหลงเหมือนกันอยากได้ ไปเปิดห้องโรงแรมลูกละกินกันอยู่แต่โม่ทู่
ครับ อ่าครับ
ภาพตรงนี้คนก็ไม่เห็น
ครับ
อันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าผมหลอกลวงประชาชนนะครับ
อืม ครับ
ครับทุกคนครับทุกคนครับ ก็อยากนุกอะครับแต่นุกมันมีถีมีทางมีกรอบจำกัดของมัน
อ่า ครับ
ดาเซ็ตกระทอดหนากา ให้ไปเดือนหนึ่งแล้ว
เหมือนป้าที่ว่าเวลา ตอนสมัยวัยรุ่นก็ป้าก็จะทำในสิ่งที่เหมาะสมที่สุดเพราะว่าป้าก็จะไม่มีใครเห็นเลยข้างนอกนะครับยกเว้นพวกในโรงแรมที่จะไปเก็บอ่างล้างหน้าที่มันแตกลงมาได้ไหมเนี่ย
ใช่ แต่ได้บุญแก้วเล่ง
แล้วเหตุการณ์นี้ที่
เนี่ยบุญแก้วเล่งใช่ไหม
ไม่หลาเหตุการณ์นี้ที่ว่าปั่นปลื้อที่ว่าอ่างหลังหน้ามันเตกลงมาปั่นปลื้อผมอยากรู้แค่นั้นเอง
ได้เด็ก คือเด็กมันเปล่งควันมันนี่เปล่งควันหนึ่งกูยกขึ้นตั้งบนอ่าง
เด็กนี่อายุบนได้ได้ไหนเด็กนี่กับเด็กนี่อายุบนได้ได้
มึงก็ เด็ก 20 28 20นี่แหละ
อ๋อ
นายอ้อนเตือนลงเลยแต่เตือนเอาเด็กมาตั้งบนอ่างเลยแต่มันยืดเลยมันพอดีเลยมันไม่ต้องเยกเลยในลูก
อ่าครับ
เนี่ยมึงเหลือมจั่วเลย
<laughs> ไม่
มันก็มีมั้งนะลูกมาทำไมความกันอย่างมีมั้งนะแต่ว่าป้า
อ่า ครับ
รู้ว่าป้าควรจะปฏิบัติปลื้อทำปลื้อ
อ่าครับ อ่าการมีมั้ยเรื่องอ่างเต๊กนี่คือเรื่องจริงใช่ไหมกับที่ว่าป้าอ่า
จ่ายบาทวันก็ด้วย
อ่า <laughs> แล้วป้าไปอ่ะโม่ไม่อะป้าที่ว่าผู้หญิงคนนั้นก็ตุกบาทเป็น
ครับ มันแน่แก่ๆกันดูเลยไม่ออกว่ามันผันปลื้อมันเปรียบป้าไปไม่ต้องป้าไปแต่จือยาแดงตาย แต่ดูใจกับอ้างตรงปะหน้าด้วย
<laughs>